กราบสบายดีสวัสดี FC สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนสาวนุ้ยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เชิญสาวจ่อยมาเฮ็ดขนมมุกซอยแล้วก็เพิ่นก็ เฮ็ดกินในครอบครัวเพิ่นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มีงานหยังเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ในเฮือนสาวนุ้ยแหละพี่น้องอันนี้ซึ่งก็เพิ่นด้านหลังก็คือเพิ่นเป็น เพิ่นก็ห่อขนมมุกอะไรเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็คิดยากเพิ่นก็เลยเฮ็ดขนมมุกกินมื้อนี้เนาะท่านผู้ชม โอเคพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยปะพี่น้อง
ผ้าอันหนึ่งได้บ่
ผู้เขาเห็นอยู่ผู้ผ้า
บ่แม่นผ้าอันก็เป็นเรื่องอันนี้ โอ้ให้มันเฮ็ด
เด้ มันระเบิดได้มันไก่เตา
ยัง
อันนี้แม่เพิ่นก็ห่อเนาะห่อได้ลายเติบเลย ตอนนี้ก็สุกเลย มวยหนึ่งเนาะท่านผู้ชม มันยุบกับบ่ได้ลายปานใด อันนี้มวยที่สอง มวยจนเงี่ยงท่านผู้ชม <laughs> มวยจนสิขว่ำเลยคือมันเงี่ยงนี่เธอ คือมันสิปีนนี่เนาะ
บ่ความดอก
บ่ บ่ขว่ำบ่
บ่ความแล้วว่าตีนไก่
อันนี้ก็ต้มตีนไก่ สาวนุ้ยเพิ่นสิตำตีนไก่บ่
เออตามตีนไก่
ตารางก็หาเก็บกินอยู่ที่ เสียงไก่
บ่ชิงไข่
ว่าจึงไข่เพิ่นก็ บ่มีหัวดอกท่านผู้ชมมีแต่ใบเนาะ
ว่าจะต้ม
ไม่เคยก็ซื้อแล้ว
สบายดีสวัสดีพี่น้อง โอ้เดี๋ยวแต่ว่าจะเริ่มสบายดี
สบายดี นั่งอันนั้นนะ
จนลืมข่าวล่ะ
มื้อนี้สิมาอันนี้เนาะตีนไก่
มื้อนี้สาวนุ้ยเพิ่นสิมา
ผ่ามันเย็นก่อนพี่น้อง
ยำตีนไก่หรือตำมันนี่
ตำตีนไก่
ตำตีนไก่
ตำตีนไก่ยุบขอบคุณ
ตำตีนไก่ยุบขบุ่นเนาะ
ชวนสะจ่อยมากินตำอัน ตีนไก่
บ่ได้อัพคลิปลงดนแล้วเว้าผิดเว้าถูกเขาก็อย่ามัน
กับเห็ดขนมมกพี่น้อง
<laughs> มีแต่แกงอันนั้นเนาะมีแต่แกงตะนางค่ะนะ
เนี่ยตีนไก่กะ
ยัง
ตักขึ้นบัดเดียวเลย
ใส่
ตีนไก่
กองขึ้นมา
ก็เจ้าดึงกระโบกมันออกเลยยังวะ
เนี่ยอันฮะดึงออกแล้ว
ต้ มบนหน้าตีนไก่นะฮะ
ดึงออกเลยเนาะ
ฮะ
ต้มบนหน้าตีนไก่
บอก
เดี๋ยวต้มบน
นี่
ยาก
ย่างกระแซบตำกระแซบ เมื่อน่ะก็ตำบักลายหนึ่งจนเบิด
นี่วะ
เมื่อนี่เลือใจ ซื้อตำไม่ลายแล้ว
ขนมมุกเพิ่นกระซุกแล้วเฮาก็สิมาลองซิมขนมมุกเพิ่นก็ห่อหนึ่งท่านผู้ชม
จิ้มเลยหก
ซิมห่อน้อยเอาเนาะ แม่เพิ่นใส่เครื่องบดเอาเนาะบ่ได้ตำท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เนาะเขาเฮ็ดมันแล้วก็ตามเฮ็ดเพลงเขาไปแอ่งโต
แม่นตะกี้ค่ะแม่นแบบนั้นแหละ
คุณมือนี่บ่มันมีเครื่องมันเนาะ
ใส่
มันสมัย
ใส่ขุกโมงตำเนาะตะกี้ค่ะ เอาแพ่แยงตองตอง เพื่อจะได้กินลำบากได้ตะกี้
เออในทางสมัย
ใส่เครื่องบดกันละเอียดกว่าตำเลย
ตีนไก่ประตู
มันหวานท่านผู้ชม
ตีมือ
ข้างในก็สิเป็น มะพร้าวน้ำตาลกะทิ มันจะแค้นท่านผู้ชมมันเหนียว
อ่อนเนาะ ยาฮาบดเลย แป้งเห็ดข่อยบ่ได้หมัก เป็น แซ่บแซ่บดำจบ
ก็หายไปเลย ลาบในเย็นนี่ค่ะเป็นอะไร
โหลดกินโหลด บ่ได้เข้าผ่าน
บ่ทงนะ
ตำตีน
ด้านนี้ก็สิเป็นสาวนุ้ย ซับตีนอยู่ท่านผู้ชม
ตับตีนไก่
แต่นี่ไป
มีอันเดียวนี่ค่ะ
ครับแม่พี่น้องมากินตำนิ้วนาง
อุ้ยเขาเหล่าหูประหลักทั้งเหล่าเลย
อ่ะเราไม่มีอย่าง กระเป๋า แต่จะโตนั่นเอง
แม่น มาหน่อยเดียว
มันลงต่ำบ่
เพราะว่าคือไปห้องอื่นบ่
โอ้ฉันได้มืออื่น
มันบ่แห้งบ่หอมมื้ออื่น
แห้งก็จ้ามันแนวปล่อยน้ำ
ตอนนี้เพิ่นก็ห่อแล้วเลยท่านผู้ชมเพิ่นว่าพอแหละเพิ่นว่าเอาไว้ห่อต่อมื้ออื่นอีก เพิ่นว่าย่าอะไรเพิ่นว่าเมื่อยเลยเนาะเอาไว้ตัวเข้าตัวมันเรือในกระถางเพิ่นก็สิไว้ห่อมื้ออื่นเพิ่นว่า
ผักตีนไก่
เดี๋ยวทุกอย่างอันนี้บอกเทคแล้วบายแล้วแล้วแล้วเลย
ถ้าแม่นเพิ่นห่อเบิดนี่ก็โอ้ได้อยู่4-5หวด4-5มวยผู้ประจักษ์เนาะ
บ่ได้เห็นบ่ได้มีได้ ได้หาถอเอาของ หน้าทุกอย่างทั้งหัวมันนะ
ใช้ ก็สวยจังเลย
นิ้วนางเลยพี่น้อง
ตอนนี้สาวนุ้ยเพิ่นก็
ตำพริกลงเลยพี่น้อง
ซับแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิตำเนาะท่านผู้ชม ใส่มะพริกจักหน่วยเด้
จะได้หน่วยแล้วเนาะ ตีนไก่
ตีนไก่
ว้าทิม
ตำใส่มะกอกนำบ่
ใส่หลายอย่าง
นุ้ยเพิ่นก็ตำแล้วเลยท่านผู้ชมเพิ่นก็เอา
หมักเล็ด
ซอยมักเล่นลงเนาะ
เล็ดลงหลายๆใช่ใช่
มะกอกบ่ใส่บ่มะกอก
มะกอกมันใช่นี่จะเอาออกนะฮะนะ
บ่แล้วเห็นมันกิ่งในแป้นเขาก็เก็บเอาลมแห้งแห้ง
มาที่ป้าที่กอกบีบได้
ตัดเปลี่ยนผมนะ เปลี่ยนผมป้านะ
ลมแห้ง
ว้า ต้มกระดูกกระทุงนะ
ไม่ใช่เชี่ยวมันเลย
เบิ่งเมนูเพิ่น
เชี่ยวอ้อยจะไปทางไหนเลย
เครื่องปรุงเพิ่น
เชี่ยวอ้อยไปทางไหน
หลายขนาด เพิ่นสิซั่ว
ไปน้ำผู้เชี่ยวอ้อยหลักมึง
ซั่วใส่กระปุนกับตีนไก่เลย
ซั่วเอาเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าครกมันน้อย
มันจึงค่ะ
เชี่ยวอ้อยมึงไปทางไหนแล้ว
ท่านผู้ชม ต้องซื้อเอาใหญ่ๆกว่านี้
ภายในเด้ในลายเหือนนอก
ครอบครัวใหญ่พี่น้อง
ไป
แม่นครอบครัวใหญ่ต้องซื้อครกใหญ่กว่านี้ยังวะ ครกเพิ่นก็บินเลยท่านผู้ชม
เนาะ
เซฟคกแตก ไปทางใดแตกทางนั้น
เซ็กครกแตก อยู่แตะอยู่แตะ
ไปเฮือนชาแมงปอก็เห็นคกชาแมงปอแตก อย่างเดียว
เบิ้งกูซีเบิ้งว่ามันแซ่บบ่
แตกแต่เฮือนเจ้าของนี่นะ สองหน่วยแตกพร้อมกันได้มือเดียวกัน
<laughs> บ่
แต่มันก็แซ่บเนาะ
เลย
แซ่บบ่
หิวแต่มันแซ่บ มือจะอาบน้ำแปรง
แล้วก็หั่นผักหอมเปรย์ลง เอาไปปลูกที่หากมันยังไงอยู่
เอ้ยเตือพักกันใส่กันเลย
หรือว่าเขาลกแล้วไปปลูกแล้วมันบ่เกิดบ่
ให้พ่อไว้ลูกไว้เดี๋ยวไปทิม
เกิดคือกันแล้ว
เกิดคือกันบ่
ลงให้พ่อไว้อะ
เกิดดิ
เอาไปทิมลงให้พ่อมึงไปตัดฮะ
เกิดดิ
ได้เอาเอิญเอิญล่ะ
จักแล้วก็บ่เคยเนาะ
ให้พ่อเอิ้นเอาไปตัดปลาทิมลงพ่อไว้
ให้แล้วเด้อลูกเออเอาพ่อมีตัดหน่อยสิแล้วตัดผม
แต่แลนที่ล่มถึงตัดฮะ
เพิ่นก็ใส่ใบหอมเปรย์เนาะ
กายเฮือนเด้อเด้อ
เพื่อนเพิ่นบ่ได้ปลูกหอมเปรย์นะท่านผู้ชมปลูกแต่อันมักแตงเพิ่นว่า
ให้พ่อมึงบอกพ่อมึง
ปลูกหมักแตง
ก่อนลงไปตัดหาแม่ไปตัดเฮ้ย
แตงหมักถั่วผักบัวหัวหอม
มักแตงมักถั่ว เป็นหมากเบิดเลยแหละเนาะเฮามาตอนนั้นยังบ่ทันได้เป็นเนาะ ผ่านไปเป็นเดือนเลยมันเป็นเลยแหละ
โอ้ย
หมกแตงมันเหลืองอยู่ได้สับดอก เขามาส่องแล้ววะ
แล้วมันจะปิดใส่กระโปรงบัลลิน
เออ
น้อย
บ่แม่
น้อยน้อยเนาะ
แป้งนัวจะเบิดแม่นนะ บ่
เออเป็นนัวมันคือเบิร์ด
ไปติไปตอนนี้ก็ใส่แป้งนัวแหละพี่น้อง ใส่บ่หลายปานใด
นั่งแล้วเอง
ย่านนั้นเนาะ
เอามาในจ่อยตีนไก่จะออกกินเป็นตีนมาทำใส่ตีน
อ้าว แบ่งให้อีนางที่ยามเฮ็ด ตอนนี้เพิ่นก็เอาน้ำร้อนมาลวกเนาะ
ลวกแป้งนัว
ลวกเป็นนัวเพิ่นว่าให้มันละลาย
มันชุบ
ลวกให้มันสุก
ใส่ ต้องเยอะชุกแล้วว่าเป็นงัวผู้สูง
ร้อนได้นางกินบ่
ใช่เลยได้น้ำตาล
ก็น้ำตาลก็ใส่หมด
น้ำตาลใส่แล้วใส่อีกลืมบ่
บ่ ใส่น้ำอันนี้มันก็บ่ เอาน้ำซุปเนาะ
พอดีเครื่องโคกท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นก็เทลงเลย คนเลยเนาะ
โอ้อยากดิ
ยับ
บ่เคยกินจักเทื่อมื้อนี้ ได้กินฝีมือสาวนุ้ยเนาะ บ่แม่นว่า ตีนไก่ก็ยังบ่เคยซื้อมานะท่านผู้ชม
จะได้อยู่ผู้เดียวเนาะมาซื้อ
มันก็เลยบ่ได้เคยกิน แม่นมันบ่ค่อยสิอยากยังอยู่ผู้เดียว
มาได้ซื้อวะพี่ไหมว่ามันหลายคนคืน
มันมีหมูกินเนาะ
เออมีหมูกินแล้วก็ไปตลาดแล้วก็หิวว่าไม่รู้กลัว
อืม
หนึ่งหนึ่งอยู่พี่หน้าเข้า
เออหนึ่งอยู่เฮือนคอย
หนึ่งไฟหนึ่งมันบ่จ้ะ
บ่พอประแดกแค่นะเออมึงไฟมึงมัน ข่อยขี้คร้านย่างไปกินนี่แหละ
แต่สบายหนึ่งไฟหนึ่งมันเนาะเลยเพื่อนก็มีก็บ่ยาก
ก็จากหนึ่งตอนใดก็ได้เวลาใดก็ได้บ่ยาก
เอาหนึ่งคาบเดียวก็ได้
อ่ะ
กินได้อยู่ค่ะมันจะกินก็กิน ทั่วกับมันไก่
ตอนนี้เพิ่นก็คนถั่วเลยเพิ่นก็ซีม เพิ่นว่าถ้าบ่ลวกมันสิเหนียวเนาะเพิ่นว่าตีนไก่สิเหนียวสาวนุ้ยเพิ่นว่า ข่อยก็เลยว่า
พอได้เด้อเมื่อให้ลุงเมื่อให้แน่นอนกินชั่วกินไก่
จะต้มน้ำเฮ็ดหยังเขาว่าสิแหละ
ไปในชั่ว
ตอนนี้สาวนุ้ยเพิ่นก็ตักเลย
แล้วลงท้อง
น้ำของมือให้ลุงมึง
เอากินข้าวกับซ้ำเลยนะ
เขากินข้าว
เล่นได้แซ่บบ่
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
ตำเกลือหมูเลยพี่น้อง
เอากินกันเด้อ ถามผู้ชม
อืม
อ่า
ทำส้มแดงเขาเลย ป้า
กระปุ่นบอกเข้ามาถูก
ก็พากันหนังเลย
แบ่งไปเอ๊ะแต่หลังกินก็บ่
แบ่งไว้เลย อะไรกันมา
ก็กินเลยเนาะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้คำไผมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จอย เพื่อบ่ผิดพลาดจากคลิปใหม่ๆของเฮาไปแล้วบ๊ายบายสบายดีสวัสดี